รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination. สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
ว้าว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้ค่ะทรายมีภารกิจสำคัญที่จะต้องไปตามหาต้นไม้ค่ะ เพราะว่าอยากจะมาตกแต่งสวนที่บ้านตัวเองสักหน่อย เพราะว่าช่วงนี้นะคะ กระแสของไม้ดอกไม้ประดับรวมไปถึงไม้ด่างเนี่ยฮอตฮิตมากๆเลย ก็เลยคิดว่าต้องมีมาไว้ครอบครองซะหน่อยแล้ว แต่จริงๆแล้วนะคะ ตลาดต้นไม้เนี่ยมีหลากหลายที่มากเลย แต่ว่าโชคดีที่ว่าแถวบ้านทรายมีตลาดต้นไม้ที่หนึ่งค่ะ ใหญ่มาก แล้วเขาบอกว่าราคาดีด้วยจะเป็นที่ไหนนั้น เดี๋ยวเราไปกัน แต่ว่าวันนี้นะคะทรายไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ มีเกสพิเศษไปกับทรายด้วย ส่วนจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวไปเฉลยกันที่นู่นเลยค่ะ เย้ และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงกันที่ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินแล้วมามิรอก่อน <laughs> บอกคุณผู้ชมก่อนตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินนะคะ อันนี้ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกค่ะ จังหวัดนนทบุรี นอกจากนี้นะคะ ใครที่บอกว่าอยากได้ต้นไม้ที่คุ้มๆ สวยๆ คุณภาพดี ก็ต้องมาที่นี่เช่นกัน เจ้าของต้นไม้หรือว่าผู้ผลิตต้นไม้ค่ะ เขามาออกร้านเองเลย ดังนั้นมั่นใจเลยค่ะว่า เราจะได้ราคาที่คุ้มค่าค่ะ พร้อมไหมมี
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วลุยค่ะ
ไปค่ะ
นี่ก็คือร้านต้นข้าวออคิดค่ะ ร้านนี้ก็คืออย่างหลักๆที่เห็นก็คือกล้วยไม้นั่นแหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่า น่าจะมีหลายสายพันธุ์ไป
จ้า
เย่
เย่
เราชอบขายแบบแพ็คคู่
อือหือ
ถ้าเกิดราคาส่งห้าต้นสิบต้นก็คือราคาส่ง
อ๋อ
อย่างกล้วยไม้เนี่ยลังหนึ่งตอนนี้มันเหลือสี่ร้อยแปดสิบ
โอ้ขายเป็นลังเหรอคะ
อือหือ
ยี่สิบต้นจ้ะ
ก็คืออย่างเงี้ยยกไปได้เลย
อ๋อ
เราสั่งขายพวกส่งแม่ค้า
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดพวกส่งใส่สวนก็เอาไปเยอะเหมือนกัน
อืม
ตอนนี้เรามีพวกไม้นำเข้าจากจีนก็เป็นพวกพวกออมเพชร
ก็คือมีครบเลยจริงๆแล้วมีกล้วยไม้ มีไม้ใบ มีอันนั้นคือตระกูลกระบองเพชรเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับอันนั้นกระบองทองครับเป็นตัวของเมือง
ว้าว
อืมอ
จีน
โอื
ม้
นี่ค่ะเราก็เดินมาเจออีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ ร้านนี้ก็คือจะเป็นแนวประเภทไม้ใบโนมิโน
ใช่ใช่เนี่ยดูสิ
ต้นเล็กๆ แต่ข้างในต้นใหญ่ก็มีนะคะ
โห
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน สวยมากช่วงนี้นะคะถ้าเกิดใครที่ออกจากบ้านนะคะไม่ว่าจะไปไหนก็ตามเลยค่ะอย่าลืมว่าต้องใส่แมสด้วยนะคะรวมไปถึงค่ะถ้าออกมาข้างนอกก็นี่อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะล้างมือบ่อยๆแบบนี้เราจะได้ปลอดภัยสู้โควิดไปด้วยกันค่ะ นี่นะคะตรงนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของร้านนี้เช่นเดียวกันจะเห็นว่านี่นี่นี่อันนี้มอนสเตอร่าด่างค่ะพี่ค่ะต้นนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้หมื่นแปดค่ะ
หมื่นแปด วันนี้คือเป็นแบบเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือว่าเราตัดชำ
อันนี้ตัดยอดค่ะ
อืมแต่สวยงามใบลายเขากระจายเนอะ
ใบสวยลายกระจายใช่ใช่ใช่
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ห้าหมื่นค่ะ
จุดฮะ
ห้าหมื่นค่ะ
ห้าหมื่นอันนี้มันคือต้นอะไรคะ
อะโลคาเซียไฟเดสค่ะ
เออทำไมราคาเขาดีดขนาดนั้น
มันเป็นไม้ rare ค่ะลูกค้า เป็น rare item ที่ต้องมี
นี่แหละ item ที่ต้องมีไม่ใช่หาง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อุ้ยก็คือแล้ว
มันด่างสวยค่ะลูกค้า
แล้วฟอร์มเขาต่อไปอนาคตจะเป็นยังไงคะ
เขาก็กอใหญ่ได้ค่ะลูกค้า แล้วเขาก็มีมีลูกข้างใต้เขาเรียกว่าไข่ ก็เก็บไข่ไปเพาะได้
อ้าว
อืม
คือจริงๆแล้วมาที่นี่ก็คือเราไม่ต้องกลัวดำได้เลยค่ะเขาก็กางสแลนเอาไว้ให้เรียบร้อยจริงๆแล้วอ่ะเขากางไว้ให้ต้นไม้นะคะ ไม่ได้กางไว้ให้คนแต่คนก็ได้อานิสงส์ของต้นไม้ไปด้วยมาที่นี่สบายค่ะยิ่งวันนี้อากาศไม่ร้อนด้วย สำหรับใครนะคะที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกมานานแล้วแต่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะมาที่ตลาดต้นไม้ที่นี่ค่ะบอกเลยว่าพี่ๆแม่ค้าทุกคนคือความรู้แน่นมากอยากได้ความรู้การเลี้ยงต้นไหนให้ดอกดกให้ใบงามนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะคุณพี่เจ้าของร้านก็คุยกับคุณแม่ซะแบบว่าเต็มที่แบบนี้เลยสงสัยคุณแม่ต้องได้มาสักต้นแล้วแหละสำหรับต้นเฟื่องฟ้าค่ะ
นี่นี่
เฟื่องฟ้า
หายากเนาะอันเนี้ยไม่เคยเห็นเลยรู้สึก
โอ้สีแปลกๆดี
ใช่ใช่
ส่วนตรงนี้ก็เป็นแฟนซีนะคะเอามารวมมิตรหนึ่งต้นก็คือมีหลายสีเลยเหมาะกับบ้านเราที่อากาศร้อนๆนะคะเพราะว่าเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาทนแดดโอ้ร้านนี้คือเป็นเฟื่องฟ้าใบด่างเหรอคะ
ใช่ค่ะใบด่างค่ะ
โอ้
ใบด่างมันจะโตช้ากว่าใบเขียวดูแต่มันจะดูแลเลี้ยงง่ายกว่า
เลี้ยงง่ายกว่าหมายความว่าออกดอกง่ายกว่าไหม
อืม
ใช่ออกดอกง่ายกว่า แล้วก็มันร่วงยากกว่า
แล้วถ้าเกิดเราอยากให้เขาออกแบบถี่ๆเราต้องคอยตัดคอยเล็มไหมคะ
ถ้าเราตัดยอดนะมันก็จะแตกยอดใหม่พร้อมดอกใหม่ขึ้นมา แต่มันอยู่ที่การใส่ปุ๋ยด้วยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นไม้กระถางอย่างเงี้ย ที่เราไม่ได้ลงดินนะ
อืม
เราต้องใส่ปุ๋ยให้เขาให้ตรงรอบ
โอ้ดังนั้นใครอยากได้เฟื่องฟ้าชอบความสดใสแล้วก็ที่บ้านแดดเยอะๆแนะนำเฟื่องฟ้าเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นไม้ที่ทนมากค่ะ
มาได้
ดีดีเลี้ยง
เลี้ยงง่ายที่สุดแล้ว
อ่า
ง่ายเลี้ยงง่าย
และทรายก็ได้เฟื่องฟ้ามาสองต้นค่ะ เป็นพันธุ์ด่างทองนพรัตน์แล้วก็หลายสีแบบนี้ คือพันธุ์ประทัดจีนค่ะ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่บ้านกันนะคะ
ไฮไลท์ของร้านเลยตัวนี้
อันนี้คือต้นอะไรคะ
แล้วก็ชั้นด่างค่ะ
งั้นต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้สองแสนห้าค่ะ
สองแสนห้าฟังดีๆสองแสนห้า
Destination.
The Destination Market เปิดตลาดแล้วจ้า
อยู่บ้านเหงาๆ เรามีของเล่นมาแนะนำให้น้องๆ ได้ฝึกการคิด ฝึกสมาธิ เล่นสนุกไปพร้อมกับพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยจิ๊กซอว์ไม้ สากกระดาษล้อลาก หมูสมาธิ คอปเปอร์ไม้ไผ่ และลูกข่างไม้ลวดลายต่างๆ สนใจติดต่อ Facebook แลนด์ แลบ ที เอช หรือ ไลน์ แอท แลนด์ แลบ ที เอช ค่ะ ขนมกตัญญู สี่หกแปด อร่อยไม่ธรรมดา มีทั้งขนมเปี๊ยะไส้ถั่วกวน ไส้ถั่วไข่เค็ม ไส้กะหรี่ไก่ และยังมีกะหรี่ปั๊บทั้งแบบทอดและแบบอบ ขนมกตัญญู สี่หกแปด ทำแบบใส่ใจ เหมือนให้พ่อแม่ทาน สนใจติดต่อ Facebook กตัญญู สี่หกแปด ค่ะ
ชุมชนสันติวนาจัดทำโครงการ Food Sharing with Friends แบ่งปันอาหารและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแก่กลุ่มเปราะบาง ให้กับทุกกลุ่มที่ต้องการ เชิญชวนผู้ที่สนใจสมทบทุนสนับสนุนโครงการ ปัจจัยในการผลิตหรือเป็นอาสาสมัครในการผลิต สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ หก เจ็ด สอง เจ็ด สอง แปด หรือ ไลน์ แอท ไซน์ Grandpa Urban Farm
The Destination ร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องไทยฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะเราก็เดินมาเจออีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้คือแบบกระแทกตามากๆหมาม่าชี้ให้ดูบอกเนี่ยเนี่ยมาดูร้านนี้สิแต่ละต้นเห็นไหมคะ
ใช่ใช่
อลังการใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่า มีต้นไหนน่าสนใจบ้างดีกว่าเดี๋ยวเข้าไปกัน เดินไปดูข้างในกัน เหมือนจะคุณพี่เจ้าของร้านหรือเปล่า
ใช่
พี่ขาพี่เจ้าของร้านปะคะ
พี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นต้นไม้ร้านพี่แล้วแบบว่าอลังการอ่ะ
ใช่
ของพี่ตรงนี้คือชื่อร้านว่า
ร้านฟ้าใสค่ะ บริษัทร้านฟ้าใสค่ะ
บริษัทร้านฟ้าใส ตรงนี้เราอยู่ในซอยอะไรคะ
ซอยห้าค่ะ หน้าปากซอยห้า
หน้าปากซอยห้านะคะ
ห้าค่ะ
โอเค แล้วต้นไม้ในร้านนี้ค่ะ มีมีต้นไหนที่เป็นไฮไลท์บ้างคะ
ไฮไลท์ก็จะเป็นฟิโลหูช้างค่ะ
อันใหญ่สุดหน้าเราเลยว้าวปลูกมากี่ปีแล้วคะต้นนี้
ค่ะ ถ้าตัวนี้ประมาณห้าปีได้ค่ะ
โอ้
โตเร็วอยู่นะ
ต้นนี้ขายไหมคะ
ขายค่ะ
สนนราคาอยู่ที่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า ห้าปี
ใช่ถ้าเปรียบกับเวลาเขามัน
ใช่
ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ห้าปีเลยนะ
ห้าปี
โอ้โหอันนี้มอนสเตอร่ามอนสเตอร่า
กำลังได้ฝากเขา
ใหญ่มาก
อุ้ยอันนี้ฝักเขาก็คือถือว่าเป็นดอก
เป็นเป็นเม็ดเป็นเม็ด
นะคะ อ๋อเป็นเม็ด
อ
ใช่เป็นไม้เพาะเม็ดืค่ะพวกนี้ประมาณอ่าหกปีได้แล้วตัวเนี้ยตัวนี้ก็อยู่อ่ะสามหมื่นห้าค่ะ
ม เท่าไหร่ อืม
สามหมื่นห้า
ใช่สามหมื่นห้า
อืมพร้อมฝักด้วยเถอะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะเห็นแบบมอนสเตล่าต้นไหนที่มีฝักได้ง่ายๆนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
หกปี
หกปี
สุดยอด
ไฮไลท์ของร้านเลยตัวนี้
อันนี้คือต้นอะไรคะ
แล้วก็ชั้นด่างค่ะ
ว้าว
อืม
แค่ชื่อก็มงคลแล้วที่ว่าเป็นไฮไลท์เพราะอะไรคะ
เป็นชั้น ก็คือมันเป็นตัวห้าสีค่ะอ่ามีส้มมีดำแล้วก็มีอ่าเขียวแล้วก็จะมีขาวนิดนิดอย่างเงี้ยค่ะจะออกแดงหน่อยๆนี่ค่ะ
เหมือนแบบมีอมชมพูนิดๆด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ปลูกมากี่ปีแล้วคะต้นนี้
อันนี้ก็อยู่ประมาณสามปีได้
คือเริ่มจากที่แบบเป็นเมล็ด
เม็ด เป็นเม็ด
อ๋องั้นต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
อืม
อันนี้สองแสนห้าค่ะ
สองแสนห้า ฟังดีๆสองแสนห้า โห
แต่ก็ใช้เวลานานเนาะ
นานอยู่นะ
อื
สามปี
คะสามปีใช
ม
่
คือถึงบอกนะคะว่าราคาต้นไม้อะมันอยู่ที่หนึ่งเลยเรื่องของเวลา
ใช่เวลา
กว่าจะได้กว่าจะได้สวยงามขนาดนี้ต้องลงทุนลงแรงลงใจไปเท่าไหร่
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็บวกกับการแบบความยากง่ายในการปลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันเนี้ยสวย
จ้ะ
อยากได้
ฮะอยากได้เดี๋ยวก่อน ขอถามราคาก่อนว่าเป็นต้นอะไรต้นอันนี้ราคา
จ้ะ อันนี้เศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะชื่อเพราะไม้มงคลใช่
นะเห็นไหม แค่ชื่อ
ราคาอยู่ที่
ประมาณหมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้าโอเค คนนี้นะเป็นคนจ่ายเงินแทน
โอ้ ได้ได้ได้อยากได้อยากได้
ได้คู่แฝดด้วยนะได้สองต้นนะคู่แฝด
อื
คู่แฝด
ม
อันนี้ก็คือเศรษฐีรวยทรัพย์
ใช่ค่ะรวยทรัพย์
ต้นนี้คือปลูกมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณห้าปีค่ะตัวนี้
ห้าปี
จ้ะ
ห้าปีได้
ยังใหญ่ได้อีก
อืม
ได้อีก ค่ะเดี๋ยวพามาดูไฮไลท์ของร้านนะคะคือมะละกอสามแสนห้าค่ะตัวนี้
อืม ฮะ
จ้ะ
มะละกอ
ใช่
เดี๋ยวนะคะตกใจสองอย่างหนึ่งเลยคือสามแสนห้า
ใช่
สองเลยคือมะละกอแล้วไหนลูกมะละกอเขาอะคะ
ใช่ อันนี้ไม่มีลูกค่ะมะละกอใบค่ะ
เอ้า คนละอย่างกันกับผลไม้
ใบ ใช่ค่ะคนละอย่างกันตัวนี้คือไม่มีผล
โอ้
อืม
กิโลใบมะละกอค่ะ
อ๋อฟิโลใบมะละกอ แก้วสารพัดนึกมาดูได้นะคะ
ใช่ใช่
นี่
ค่ะน้องเคยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ของฝากเล็กๆน้อยๆทางร้านค่ะจ้าอันนี้จะเป็นเม็ดโชโกชั้นจ้ะ
โอ้ ย ค่ะ
ให้คุณแม่ไปเลี้ยงพอโตมาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะให้คุณแม่ไปเลี้ยงเห็นคุณแม่บอ
โอ้
อุ้ย
กว่าชอบต้นไม้เนาะจ้ะ
จ้ะ
อืม
อ่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่เอ
ค ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ มีโชคเก้าชั้นนะคะ
เห็นไหมคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วว่า
ขอบคุณมาก ใจดีมาก
แม่ค้าที่นี่คือน่ารักทุกคนค่ะอัธยาศัยดีให้ความรู้ทุกอย่างแล้วก็ใจดีแบบนี้ด้วยแวะมาอุดหนุนได้นะคะชื่อร้านอีกครั้งนึงค่ะ
ใจดีมาก
บริษัทร้านฟ้าใสค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ค่ะ
นี่ไงมาได้นะคะขอบคุณค่ะ
นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ต้นไม้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงนี้จะเป็นโซนที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์การปลูกต้นไม้ค่ะจะมีปุ๋ยมีกระถางมีดินหลากหลายมากเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ จะบอกว่าร้านนี้กระถางเยอะมากค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์แบบมินิเล็กๆแบบนี้นะ ปลูกอะไรล่ะปลูกแคคตัสได้
ตัด
เนาะหรือว่าบางทีแบบบางคนกำลังเพาะต้นอะไรเล็กๆก็ใส่แบบนี้ได้นะคะ
ใช่
นี่ค่ะตรงนี้ก็คือ เป็นผลงานที่เราสองคนค่ะได้จัดมาสำหรับตลาดต้นไม้ที่นี่นะคะต้องบอกว่าจริงๆก็คือยังมีอีกหลายต้นเนาะ
ใช่ใช่ที่อยากได้อยู่
ที่แบบ ที่อยากได้อยู่เล็งๆเอาไว้แต่ว่ารถก็คือเต็มแล้วอะค่ะไม่รู้จะขนไปยังไงแล้วเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราค่อยมาขนกันใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ก็คือ
อืม
ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะก็ก็อยู่แล้วอะ
หิวหิว
เรามาอยู่ที่ตลาดนี้ก็คือหลายชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวว่าเราไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่าเห็นว่าแถวนี้เนี่ยมีคาเฟ่ลับอยู่แต่ว่าของกินเนี่ยอร่อยพร้อมไหม
พร้อม
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันแต่ก่อนอื่นนี้สองคนนี้ทำไงเนี่ย
ไปค่ะ
ฮะไม่มีที่วางแล้วเนี่ย
ก็ก็ ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอากลับไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่วางก่อนนะคะ ตั้งแต่ที่ทรายกับมาม่าเข้ามาคือร่มรื่นมากๆเลย
เราจะมีแปลงปลูกผักอยู่ข้างในอะนะคะ เป็นผักออร์แกนิก
The Destination Market เปิดตลาดแล้วจ้า
นมปานขวัญสดสดจากฟาร์มใส่ใจทุกขั้นตอน การเลี้ยงวัวระบบอินทรีย์จะทำให้นมมีเอกลักษณ์ เวลาแช่เย็นจะมีครีมสดแยกชั้น มี เจ็ด รสชาติคือ รสจืด กาแฟ สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต ชาเขียว ชาไทย นมแบบพร่องมันเนย สนใจติดต่อ Facebook มามิเกตเกตแก้ว หรือ ไลน์ ลูกเกดเทรดเดอร์ ร้าน แปดหกสี่ เบเกอรี่ ตอบโจทย์คนรักเบเกอรี่ มีทั้งเค้กกล้วยหอม molten chocolate fudgy brownie ที่ใช้เนยสดแท้ ใช้ช็อกโกแลตนำเข้ารสชาติเข้มข้น ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ทำสดใหม่ทุกออเดอร์ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง แปด สอง หรือ ไอ จี แปดหกสี่ เบเกอรี่ ใครอยู่แถวจังหวัดนครราชสีมาเคยไปลองกันหรือยังคะ ที่ร้านกาแฟริมสวน บรรยากาศสบายๆ ให้บริการอาหารทั้งคาวหวานของว่าง อาหารแบบจานเดียว อาหารไทย อาหารฝรั่ง อาหารอีสานบ้านเฮาก็มีนะคะ สนใจติดต่อ Facebook กาแฟริมสวน ใครอยู่แถวนั้นลองแวะไปกันค่ะ
The Destination ร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องไทยฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันค่ะ
The Destination.
เอาละค่ะตอนนี้นะคะทรายกับมาม่านะก็เดินทางมาถึงร้านคาเฟ่ที่บอกเอาไว้แล้วค่ะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ไกลจากตลาดวัดพระเงินเลยกับร้านนี้เลย Nine Feb Cafe and Veggie Farm นี่
ไป
เขาบอกว่าข้างในนะคะบรรยากาศดีด้วยแล้วก็มีเมนูอาหารที่น่าสนใจเยอะเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเพื่อที่จะวันนี้สั่งกลับบ้านค่ะ ไป
ไป
เอาละค่ะพอเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะเราก็มาเจอกับเจ้าของร้านคนสวยค่ะคุณน้ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คอนเซ็ปต์ของร้านนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงเพราะว่าตั้งแต่ที่ทรายกับมาม่าเข้ามาคือร่มรื่นมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ก็คือที่มาของคำว่า Nine Feb Cafe เนี่ยก็คือเป็นวันเกิดของพี่เจ้าของร้าน
อ๋อ
นะคะ แต่ว่า แอนด์ Veggie Farm เนี่ยด้านหลังก็คือเราจะมีแปลงปลูกผักอยู่ข้างในอะนะคะ
อู้
เป็นผักออร์แกนิก เพื่อเป็นวัตถุดิบเมนูของร้านเราเองค่ะ
ทีนี้พูดถึงเมนูกันมากค่ะเมนูที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่มีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะเมนูแนะนำนะคะ ก็จะมีข้าวคลุกกะปิค่ะ มีกระเฉดกุ้งสดค่ะ
มันมีชอบ
แล้วก็มีผัดไทยกุ้งสด
เมนูต่อไปมีไหมคะ
มีค่ะสลัดแฮมค่ะคุณทรายเดี๋ยวจะให้คุณทรายเนี่ยลองทานสลัดนะคะ จะได้มีสุขภาพที่ดีด้วย
เครื่องดื่มล่ะคะมีเครื่องดื่มอะไรบ้าง
ค่ะ อ่าก็จะมีตัวแนะนำนะคะเป็น Signature Coffee Choc ค่ะคุณทราย ก็จะเป็น white chocolate ปั่นกับนมสดนะคะด้านบนเนี่ยมีช็อตกาแฟ
อืม
ด้านล่างเป็นซอสคาราเมลค่ะ รสชาติเนี่ยคืออร่อยแน่นอนนะคะ
อ่า
แล้วก็เครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำเนี่ยก็จะเป็นจะเป็น
โอเค
Black Orange ค่ะ เป็นกาแฟผสมกับน้ำส้มคั้นสดค่ะ ตัวนี้จะสดชื่น
งั้นอย่างนี้เมนูแนะนำทั้งหมดสนใจไหมคะแบบนี้คะ
ได้เอาทุกอย่าง
เอาหมดเลยไหมคะ อ่ะงั้นสั่งทุกอย่างเลยแต่ว่าตอนนี้นะคะต้องเป็นการสั่งกลับบ้านเท่านั้นเพราะว่าเราไม่อนุญาตให้นั่งทานในร้านนะคะแต่ทีนี้ระหว่างที่เรารอทางร้านเนี่ยทำเมนูให้เราเอากลับบ้านกันเดี๋ยวเราขอคุณน้ำพาไปชมแปลงผักได้ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อ่ะถ้างั้นไปกันค่ะ
ไปกันค่ะ
จริงแล้วเนี่ยใครที่มาเดินซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินตรงนี้แวะมาที่คาเฟ่ที่นี่นะคะจะบอกว่าได้ไอเดียเยอะมากในการแต่งสวน โอ้โหอาณาจักรแปลงผักของที่นี่มีผักอะไรบ้างคะ
อ่าของที่ร้านเนี่ยจะมีตัว red oak นะคะ
เลดโอคืออันไหนเอ่ย
red oak จะเป็นตัวนี้ค่ะ
อันนี้เลยข้างหน้าเราอ่าแล้วก็
ใช่ค่ะแล้วก็มี green oak ค่ะ
อันนี้ปะคะ
ใช่ค่ะถัดไปด้านนู้นค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผัก
อ๋อ
cos ค่ะ ตัวนี้ใช้สำหรับอ่าสำหรับทำเมนูซีซ่าสลัด
เนี่ยชอบกินผักคอสมากเลยมันจะกรอบๆดี
ค่ะ
อันนี้คือปลูกเอง
ใช่ค่ะของเราเนี่ยปลูกในดินเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพของลูกค้าอย่างแน่นอน มาแล้วค่ะ อาหารที่คุณฟ้าสั่งได้แล้วค่ะ
เย้ว้าว
อ๋อ ค่ะ
โอ้โหแค่ดูจากข้างในนี้ก็คือน่ากินแล้ว
ใช่
นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาร้านนี้บ้างล่ะคะ ร้านเราตั้งอยู่ตรงไหนเปิดปิดกี่โมงคะ
ค่ะ ก็ร้านในเฟบคาเฟ่แอนด์เวจี้ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ในซอยวัดพระเงิน เข้ามาในซอยเนี่ย สี่ร้อย เมตรนะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งขวามือด้านใน อยู่ก่อนถึงตลาดต้นไม้วัดพระเงินนะคะ หนึ่งร้อย เมตร หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ
อ่ามาอุดหนุนกันได้มาสั่งที่ร้านก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนไม่ได้มาที่นี่มีผ่าน Delivery ไหมคะ
มีค่ะ ก็ลูกค้าสามารถ search ชื่อร้านได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นช่องทางอื่นเนี่ยก็สามารถสั่งมาใน Facebook หรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทางร้านก็ได้
วันนี้ต้องขอบคุณคุณน้ำมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้ทางบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน หรือ จี ซี มีโครงการดีๆ มาฝากกันค่ะ
มาแยกขวดช่วยหมอกัน ฟังไม่ผิดค่ะ เพราะการแยกขวดพลาสติกที่ใช้แล้วก็สามารถช่วยบุคลากรทางการแพทย์ได้จริงๆ เพราะขวดพลาสติกแบบขวดเพชรสามารถนำมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ผลิตเป็นชุด พี พี อี ได้ ถือเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์ทางการแพทย์อีกด้วย โดยมี ห้า พันธมิตรสำคัญ ได้แก่เพจ Less Plastic ได้จับมือกับ U-Turn Platform by จี ซี ไทยแทฟฟิต้า มูลนิธิคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดล และวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอรับบริจาคขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว เพื่อนำไปผลิตชุด พี พี อี Level สอง แบบซักสะอาดใช้ซ้ำได้ ยี่สิบ ครั้ง หรือ Reusable พี พี อี ด้วยการขอรับบริจาคขวดพลาสติกใช้แล้ว หรือขวดพลาสติกใสที่เราใช้ดื่มน้ำ นำไปทำเป็นเส้นใย ถักทอเคลือบสะท้อนน้ำ จากนั้นไทยแทฟฟิต้าจะตัดเย็บชุด พี พี อี Level สอง ที่เมื่อซักสะอาดแล้วสามารถใช้ซ้ำได้ ยี่สิบ ครั้ง เป็นชุดที่เหมาะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อใส่ป้องกันการติดเชื้อในจุดคัดกรอง หัตถการขนาดเล็ก ซึ่งมีเป้าหมายผลิตจำนวนขั้นต่ำ ห้าพัน ชุด เพื่อมอบให้แก่มูลนิธิคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดล และวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อนำไปบริจาคในพื้นที่ขาดแคลนต่อไป สำหรับผู้สนใจแยกขวดช่วยหมอสามารถรวมพลังบริจาคขวดน้ำพลาสติกที่ใช้แล้วได้ ณ จุดรับของโครงการ อาทิสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ที่เข้าร่วมโครงการแล้ว แปด สาขา ตลอดจนส่งขวดพลาสติกมาทางไปรษณีย์ได้ที่ โครงการแยกขวดช่วยหมอบริษัท ที เอ อาร์ เอฟ จำกัด อาคารบริหารจัดการขยะ นอกจากนั้นยังมีจุดรับพลาสติกใช้แล้ว โครงการส่งพลาสติกกลับบ้าน จุดรับของเครือข่าย Less Plastic Thailand คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ศูนย์ Energy Complex อาคาร A และบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดสำนักงานใหญ่ และเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์โครงการ Less Plastic ยังคงขอระดมทุน เพื่อหาค่าผลิต ค่าตัดเย็บชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท บริจาคผ่าน สอง บัญชี มูลนิธิคณะทันตแพทยศาสตร์มหิดล และวิทยาลัยแพทยศาสตร์นานาชาติจุฬาภรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เริ่มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแยกขวดช่วยหมอกันนะคะ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะทรายก็มีของที่ระลึกมามอบให้ค่ะ เพียงร่วมสนุกในการตอบคำถาม ซึ่งคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ต้นเฟื่องฟ้าที่อยู่ข้างๆทรายตรงนี้ค่ะ เป็นสายพันธุ์อะไร หนึ่ง สายพันธุ์ประทัดจีน สอง สายพันธุ์ด่างทองนพรัตน์ถ้าเพื่อนๆทราบคำตอบแล้วนะคะ ก็เข้าไปตอบได้ที่แฟนเพจ The Destination ค่ะ ผู้โชคดีก็รอรับของรางวัลที่บ้านได้เลย ส่วนตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถามและรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่สายได้มีโอกาสไปเดินช้อปปิ้งเลือกซื้อต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้ซอยวัดพระเงินนะคะ รวมไปถึงได้ไปคาเฟ่น่ารักน่ารักบริเวณนั้นด้วยเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างความสุขในช่วงนี้มากๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งถ้าเกิดใครที่เครียดกับการรับข่าวสารต่างๆ กับสิ่งต่างๆ ที่รุมเร้าเข้ามา ลองดูค่ะลองไปตลาดต้นไม้นะคะ เราได้เห็นการเจริญเติบโต ของน้องๆพวกนี้นะคะผลิดอกออกผลสร้างสีสันต่างๆ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ happy อะค่ะ เหมือนได้คลายเครียด หากคุณผู้ชมเปิดมาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้นนะคะ หรืออยากย้อนไปชมความประทับใจครั้งผ่านๆมา สามารถเข้าไปชมได้ที่แฟนเพจ The Destination ค่ะ และอย่าลืมฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สำหรับวันนี้สายและรายการ The Destination ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วต้นนี้คือมีคนจองยังคะ
อ่ายังค่ะ
ยังไม่มีอ่าคุณแม่สีคะ ตอนนี้ตอนนี้รอคอยคุณแม่อยู่หรือเปล่า
อ๋อ ก็อยากได้อยู่นะ แต่เดี๋ยวขอคุยหลังร้านนะ
บ้า
เป็นไร
ตามจีบอะค่ะเขินจัง
The Destination.